สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้มีรถมารีวิวนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมก่อนที่จะไปส่งมอบนะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าเป็นสีพิเศษก็เลยเพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak สี่คูณสอง นะครับ เป็น เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า กับเกียร์ หก สปีดนะครับ ตัวนี้ก็มี ระบบความปลอดภัยมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรก สี่ล้อนะครับผม ตัว อี บี ดี นะผมช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็ ตัว ลอมนะผมช่วยกันการพลิกคว่ำนะครับผม ตัวนี้ ถือว่า ครบครันมากเลยนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะผมมาจากโรงงานเลยขนาด ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม กระจกมองข้างก็ยังมีไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับ คันนี้เราก็ แต่งด่วนเลยนะครับผม หนึ่งวันเองนะครับผม ติดฟิล์ม ครับตามขนาดที่ลูกค้าเลือก ด้านหลังเนี่ยจะมี roll bar นะครับผมทรงเท่ๆ แล้วก็ มีชายบันไดสำหรับเหยียบขึ้นด้านข้าง ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผม ฝาท้ายออกแบบมาใหม่นะครับ มีสปอยเลอร์ยื่นมา มีไฟเบรกดวงที่สามด้านบน แล้วก็ มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับ พร้อมกับกล้องถอย ตัวกันชนท้ายเนี่ยก็จะเป็น สี ดำนะครับผม แล้วก็ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ถือว่าครบครันมากเลยในรุ่นนี้ ภายในนะครับก็ยังมี จอ Android ขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมซิงค์สี่รองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สามารถ สั่ง งานผ่านโทรศัพท์นะครับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทรถ ดับรถนะครับผม หรือว่าจะเป็นเปิดล็อก หรือว่า ล็อกรถนะครับผม ตัวนี้ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง บอดี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วงล่างก็ ขยายกว้างขึ้น นุ่มหนึบนะครับผม ระบบโช้คอัพก็จะอยู่นอกแชสซีนะครับผม เป็นระบบ monotube นะครับผม นี่ลองดูนะครับ เห็นไหม หล่อๆแบบนี้เลยด้านหน้านะครับ ผมก็ออกแบบดีไซน์มาใหม่ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี รูปตัว C พร้อมไฟส่องสว่างวิ่งกลางวัน ตัวนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่เป็นแบบ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบสามมิตินะครับหล่อๆแบบนี้เลย ถ้ายังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ